สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆชาวไก่ชนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการแก้ไขไก่หงอนรูนะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตได้ว่าหงอนจะเป็นรูแบบนี้นะครับ ซึ่งภาษาทั่วไปเขาเรียกว่าเป็นไก่ตำหนินะครับ ทีนี้ผมจะมาแนะนำวิธีแก้ไขนะครับ อุปกรณ์นะครับ ก็มีครีมนะครับ แค่อย่างเดียวนะครับ มาดูขั้นตอนเลยนะครับ ให้เพื่อนๆจับแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆบีบเข้าไปนะครับ บีบ เจ็บไม่เป็นไรนะครับ บีบดันออกมาครับ ดันออกมาครับ เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆออกมาครับ บีบดันออกมาครับ ออกแล้วครับ เห็นไหมครับ ดันออกมา มันจะมีเลือดนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ออกแล้วครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือวิธีแก้ไขไก่ที่มันเป็นหงอนรูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะดันออกมาแล้ว เป็นหงอนปกตินะครับ ทายาแล้วก็2-3วันก็หายนะครับ เห็นไหมครับ